คุณแม่ออกมาก่อนไหม ฮะ คุณแม่ออกไปก่อนไหม เดี๋ยวค่อยเสิร์ฟนมลูก โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ทำไมอ่ะ มันจะถ่ายลูกอ่ะ ไม่ได้อยากถ่ายฮันน่าเลย ทำไม ทำไม คนสวย ฮะ คนนี้ใคร น้องขอไข่ คนนี้ น้องวอแหวน คนนี้ อันนี้น้องผอพึ่ง น้องกอไก่ อยู่เฉยๆดิลูก น้องกอไก่ เอ้าคนนี้ไปแล้วนี่ อ๋อเดินอยู่นี่ อันนี้ไอตัวเล็ก น้องยอหญิงโสภา ชลมุนวุ่นวาย